ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาหอด
ต้องงามคือเจะของแม่เนาะ
สวนอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นปาล์มหน่อยอายุสองปี นะครับของพี่ประดิษฐ์หาชัยของเราเนาะ เพื่อผลผลิต
จะจับโทรศัพท์
ของความงามของเพิ่น
ตกลงหันมางามแล้ว
เอออันซอดหลายอันซอดหลาย
อันยามองมันเหียใส่กระเป๋า
อ๋อ
ปาดซุ่มซุ่มซุ่มเงา
อันนี้เพิ่นปลูกมันใส่ตินี่ ปลูกมันใส่เลยเนาะ
แต่ละดา
อืม
มันมัน
แล้วนี่อาจารย์
เกษตรงานที่หลัง
ถ้าผมมีถนนผมได้ขายแล้วได้นี่
อืม เอา
ฆ่า
สูบเบิดล่ะ
เอาเอา
มันมันฆ่ามัน
สุกแล้ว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 
มันค่ามันนะ
ค่ะ
มันฆ่ามัน
เอาแล้วเฮาสิมาเอาจังไดบัดนี้
ที่พี่น้องปาล์มอายุสองปีได้ผลแล้ว เมื่อสุกแล้วครับ บางคนก็ว่าให้ตัดทิม พัดว่าแท่งทิมมันว่าแต่ว่าพี่ประดิษฐ์เพิ่นเอาหมดครับ <laughs> จอเอาด้วยพี่น้อง ฮะ
มึงก็ละพี่รู้นะละดาเต็มมือ
มาคุณ
อืมแล้วเบิ่งมันเบิ่งบ่ทั่วถึงปานไหน หลายล่ะโอ้มันหลายแต่ว่า
บ่แม่นที่นี่ถ้าบ่มีฝนก็โอเคอยู่ดอกมาหักฝนหลายคน คนที่ดูแลให้เขาก็มีอยู่แต่ว่า
ที่พี่น้องโอ้ ปาล์มสองปี
จานมาถ่ายเอาแน่ โบย มาโกออกกันนั่นเลย
เบิ่งเบิ่ง
อุ้ยบางทีละมันคือขาดแท้
มันหยังคักวันนี่
ป้ามที่ละ
<laughs>
แต่เจ้าของยังบ่ค่อยได้มา
เออ
บางทีละนี่รับได้เบิดแล้วได้นะทางลุม มันน่ะค่ามัน เอามันออกจังสิเฮ็ดง่าย เอาออกก็บ่ได้ปลูกดอกดินเศร้าดอก
มันนี่จักเดือนแล้วเนี่ยมันนี่
แปดเดือน
ห้าเดือน
แปด
โอ้แปดเดือนแล้ว
แต่เบิ่งที่ละมันจะว่าซ้ำใดจะว่า
อืมเรามันที่ว่าเฮ็ดปีละสองเทื่ออยู่ไสบัดนี้
ก็หันเด้ให้เบิ่งหั่นนี่
ที่ผ่านมาหั่นบ่
เออ
โอ
สาม้เทื่อบ่แห้งแล้วจ้ะ
เดี๋ยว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 คลิปหน้าถึงสิพาพี่น้องไปเมือง นาพี่ประดิษฐ์แล้วเฮ็ดแปลกๆกว่าหมู่อยู่เลยเดี๋ยวนี้ไทบ้านเฮ็ดน้ำเพิ่นเบิดล่ะ ขายมันปีละสองเทื่อพี่น้อง เป็นแนวใดเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหลังเด้อ สิพาไปเมืองของแท้ของแท้ครับ
มาพี่ครับมันยังไง
อันนี้อันนี้อันนี้ จะสิเป็นยังไงล่ะบ่ได้มาโดนแล้ว <laughs> จากบ่พอเฮ็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดูล่ะ เอ้
มีวัตถุต้นครับมีวัตถุต้น
ย บางทีล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ขนาดสองปีเลย
หาอะไรมันจะตกเนาะ
พุ่นน่ะ
ปาล์ม
ครับ
สามร้อยหกสิบ
โอ้โห
ออกช้าลายบ่เว้นแม้แต่การเดียว เอ้า มันแปดเดือน
นี่ของลูก
มันแปดเดือนสูงท่วมหัวแล้วพุ่นน่ะ โอ้
บ่ได้ซื้อใหม่มา ตัวนี้ที่ที่มูลพอ
โอ้ยหกพันหกครับพี่น้อง
ของเขาบ่อยู่
เออจะเข้ามา เจ้าพุ่นน่ะ พดเอาลีพดเอาลี
หกดีกว่าของมัน
นี่ทุกต้นครับพี่น้อง สงสัยมืออื่นมืออื่นนี่ละเราสิมาเนี่ย
ถ้าลงยาแม่แม่บ้านนี่จะมันออกแล้วก็สิไถ
เออพุ่นน่ะ
พี่พี่มาเขาท่าน
จะมาเบิ่งใหม่น้ำก็
พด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 
บ้านเราก็บ้านได้นี่เรียบ้างไว้เพื่ออย่าง อืมคืออย่างน่ะ
พุ่นน่ะ เปิดเท่าไหร่ปาม
อืมส่วนอยู่
ไม่ทุกต้นพี่น้องเอ้ย
พ่วงเพชรนี่พันพ่วงเพชรเนี่ยอาจารย์
อืม
พ่วงเพชร
พุ่นน่ะ
มีการว่า มีต้นมีการงานเนี่ย
อืม ความหกบ่ปานนี้ไผเนาะ
หลาย ความหกนี่ยกให้เราเลย
เอ้ยบางทีเราพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เออมันใกล้ๆมันใกล้ๆมันใกล้ๆบ่เว้นแม้แต่ละกาดเลยมันออกน้ำกันโอ้ย
มันสอนแต่มันข่อยได้มันกี่
อืม ต้นนี้บ้านได้สุก
หัวขนาดได้อาจารย์ระดา นี่ล่ำล่ำล่ำละสองบาทนี่สิขาย อืม พ่วงเพชร
อืม มึงล่ำมั่นเพิ่น
โอ
สูงสวม้หัวคุณนายเพิ่นเลยพุ่นเห็นบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยว่าซั่นมันแปดเดือนพี่น้อง มึงเอามึงเอา อืม เออพุ่นน่ะ
เอาไปไกลๆไหม
เอาไปใกล้เข้าใกล้ หัวหนึ่งนี่ประมาณจักโลพี่ประดิษฐ์นี่
ห้าโลครับ
ฮะ
ห้าโลครับ
อืมที่มันถูกแขกมันสิพูด
ประมาณห้าโลเนาะสี่โลห้าโลนี่โอ้ยบ่ผ่านเลยนี่
มันจะเอาออกยากเนาะ
อายุสองปีพี่น้องเอ้ยปาม น่ะ มันก็อยู่นำการใส่ใจดูแลเนาะอิหยังก็ดี
มีวัตถุต้น
อืม
โอ้ยโอ้ยขนาดต้นนี้น้อยเด้ออาจารย์
<laughs> เออ เออ พูดอ่ะ มันแมนบ่ล่ะการกับหน่วยมันนี่ไหม การกับทลายมันมันก็ผสมกันแท้ อืม มึงเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้ยินแต่เขาว่านะครับเขาว่านี่ ปาล์มหน่อยๆเพิ่นบ่ให้เอาทลายเพิ่นว่าย่านต้นมันตาย เพิ่นว่าท่านให้ตัดถิ่มเพิ่นว่าหรือว่าให้ปล่อย ให้ปล่อยมันเน่าค่านี่เลยว่าซั่นแต่ว่าพี่ประดิษฐ์เพิ่นเอาแล้วว่าซั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปกติมีสูตรมีเทคนิคการดูแลรักษาพี่น้อง ผมคิดว่ามันอยู่กับคนรักษาเพิ่นละงานนี้นะครับ
เจ้า อืม แห้งคัก
โอ้ยพูดอะ มันก็อุบาทอุบาย เอ้ยพูดอะ คักแล้วคักแล้วคักแล้ว โอ้นี่ล่ะ
โอ้ยผมมีกล้วยฝากนอกกล้วยเบิดละ
ครับ ก็ออกมาเรื่อยเลยพี่น้อง ออกมาเรื่อย พูดนะ ออกเกือบปั๊ดทุกการเลย ที่ว่าหมดทุกการกันแล้วก็ว่าได้เลยพี่น้อง พูดนะ อะ
ไปเบิดไปทางไหนก็ได้
อืม
ต้นก็บ่ใหญ่แต่มัน
สวนนี่จักจักจักต้นพี่ประดิษฐ์
โอ้ยมันมาพี่อาจารย์ระดา
สามร้อยครับ
สามร้อยกว่าต้นเนาะ
สามร้อยกว่าครับสามร้อยหกสิบต้นครับ
สามร้อยหกสิบต้น
อ่า
ปีเป็นปีที่สองเนาะ
แม่น
โอ้ย
เบิ่งที่ละครับมาเบิ่งที่ละ
<laughs>
เอาเบิ่งข้างในเลย เอาเบิ่งใจว่าอาจารย์บ่สุดต้นแล้วหลด้
โอ ยปวดอะไรปวดอะไร
บ่ยักภาคบ่ยักภาค
อืมพอแล้วพอแล้ว
ปวดอู้ตัวนี้แห้งคักไป
อืม ช่วงนี้สิจิ้มเอาแต่หน่วยมันวะพี่ประดิษฐ์
แม่นแม่นครับ
ใบมันนี่เอาไว้มันบ่การมันนี่
ไม่ต้องใส่ครับตรงนี้
เออการมันจะฝ่าไปเห็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันเป็นแบบนี้ครับ
การมัน บ่ได้ครับ ต้องดูแลรักษาการเขาสร้างความสมบูรณ์ให้ข้อให้ยังเขา
อืม
อาจิมมาต้องแต่หน่วยมัน
อันนี้ก็มาใส่ ระเบิดหัวคือเดียว มันอยู่หยัง
เอา ให้พี่ประดิษฐ์แนะนำวิธีจิ้มในจังหน่อยครับวิธีวิธีจิ้มสมมติว่าหน่วยหน่วยนี่อ่ะทลานี่ทลานี่
โอ้
กับร้านแดงๆนี่
อ่าถ้าอันนี้เขาก็เอาเสียมเสียบนี้
เฮา อือฮึ
ครับเสียบคนนี้ปุ๊บเขาก็งัดให้การมันลงเนี่ยนี่ครับเนี่ย
คมคม
อ่าคมกาลงแล้วก็เหยียบไว้นะครับ
คม อ่าฮะ
เหยียบไว้เขาก็ สับตรงเข้าไปเลย
ซับตรงเข้าไปเลย
แม่นครับแต่ว่าอย่าเฮ็ดแห้งเอาซ้ำมันขาดเด้งดึกออกมาครับกับพ่อ
อื ม
นะครับ
มันมันมันบ่ได้
เขาพยายามกดปุ๊บปกติหักก่อนก็แต่อันนี้มันโมเมนเสียมครับอันนี้
ครับ คือคือก้านเนี่ยบ่ต้องตัดเลย
บ่ต้องตัดครับบ่ต้องตัด
เหลือแล้วก็เตี่ย
อืม
นะครับ
ลงคือบ่ไปนะจบเลย
จักปีเฮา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 จังสิตัดก้านม่วนนี่ได้
อ่า ถ้าตามวิชาการลีก็คือสี่ปี
สี่ปีเนาะ
ครับสี่ปี
เหลืออีกอยู่สองปี
มันบอกมันยังสิเหลืออยู่สองสาม
แม่นแม่น
ในสองปีนี้เฮาต้องจิ้มเอาแบบที่พี่ประดิษฐ์ว่า
ครับ แม่น
อื
ครับ
ม
ต้องจิ้มอย่างเดียวครับ
จิ้มอย่างเดียว
เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของเงา
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าถ้าถ้าก้านใดที่มันอ่า ก้านใดที่มันเสียมัน ตายมันหยังเราก็สามารถเอาออกได้ตามปกติครับ
ครับ หมายความว่าการที่มันเหลืองแล้ว
การที่มันเหลืองครับอ่ามันบ่มีประโยชน์แล้วที่หรือว่ามันบ่มีใบในการแล้วเราก็สามารถเอาออกได้
มันตายแล้ว อืม อืม
เพื่อทำความสะอาด
ครับ
อ่าเพื่อความสะอาดแล้วก็ง่ายในการ อ่าเก็บ อ่าง่ายกับการเก็บการเขาสิเอาปาล์มไปขายครับมันสิง่ายมันสิสะดวก
ครับ ถ้าถ่าเขียวๆแนวนี้จะไปเฮ็ดเพิ่นมันบ่นี่ถ่าเขียวๆแนวนั้น
แม่นครับครับถ้ายังเขียวๆจังซี่ครับห้ามแตะต้อง
อ
เนี่ยจังซี่ก็ห้ามืแตะต้องครับ
ม ฮะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งเอาฟังเอานะครับจากกูรูผู้เพิ่นฮู้ ต้นนี้คือสวนที่เรามาปลูกใหม่นะครับปกติแล้วก็มีแปลงใหญ่ ที่ผมถ่ายให้นะครับเบื้องเบื้องต้นให้พี่น้องเมืองนั้น ในในช่วงแปลงใหญ่นั่นตัวดกดกดกวัดปีครับ บ้านเฮาน่ะปาล์มขาดข้อเลยเด้แต่ว่าสวนของเพิ่นน่ะบ่ขาดครับไปนั่งลดลงมาหน่อยๆประมาณนี้
อันนี้มันมันหกปลากล้วยตัวนี้
นะครับ นกปากกล้วย
หกปลากล้วยมันบ่มีหมาครับตัวนี้
เอ้ย
อันนี้
อ่ะ
หลังจากอันนี้ลายจังซี่ดันปลากล้วยทิม
อืม
เอามันออกนี่ลายจังซี่ดันปลากล้วยทิม มันบ่มีหมาเลยครับมันห่มอาจารย์มาเบิ่งจีล่ะ
งานนี้ โอ้
ครับถ้ามันห่มมันบังเงาบังแสงกันบ่ค่อยมีหมาเลยครับจริงๆนี่ครับ เนี่ย
หมายความว่าต้นนี้นั่นก็กล้วยคุ้มเพิ่น
แม่นครับสองสามต้นอยู่เนี่ยเนี่ยก็กล้วยคุ้มครับมันจะบ่ค่อยมีหมากเลย
อืม บ่มีเลย
แม่นเขาจะบังแสงกัน
อืม
ครับบังแสงกัน
ก้านกับบ่งามเนาะก้านมันเป็นยืด
แม่นแม่นการก็บ่งามส่งต้นก็บ่งาม
ๆอืม
เพราะว่าอาหารหรือน้ำเนี่ยกล้วยอย่างไปกินหมด ครับ
กล้วยดูดน้ำไปกินมัด
ทางหน้าพุ่นแหล้ว
แม่น
เดี๋ยวทางหน้าของมันงามได้บัดนี้สวนหน้ามันต้นใหญ่
เอ่อ หลังจากเอามันออกแล้วนี่แหละครับจังซี่
อืม
อ่าดูแลเพิ่นให้มันดีๆเต็มร้อยนะครับ
เอามาล่ำซ้ำ
เอามันออกเลยคือสิงามเนาะ
โอ้ย
มันสิเป็นแถวเป็นแนวปีหน้านี่คือสิบ่ได้ปลูกเนาะพี่ประดิษฐ์เนาะ
บ่ได้ปลูกบ่ได้ครับมันบังแสงกันแล้ว
เอา
บังแสงกันแล้วระวังปาล์มครับ
เอามาอยู่น้ำเห่าบาน
ขุดมันปีนี้ออกแล้วก็คือจบเลยบานนี่
ครับดูแลเอาปาล์มอย่างเดียวบาดนี้
ดูแลปาล์มอย่างเดียว
คลิปหน้าจังมาเบิ่งไหมครับเอาให้เบิ่งงามกว่านี้บาดนี้
ครับผมครับผม
อ่าปีนี้มันหกแห้งมันดูแลบ่ได้มัน
ปีนี้มันโอเค
มันกรีดกรีดเครื่องมันกรีดเครื่องปาล์ม
เออ ก็ดกอียอมรับเลยครับ ดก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 คุณนะพี่น้อง <coughs> แนมสอดปลาปลามไปได้โอ้นอนสอดปลามั่นไปจะเห็น
ข้างหน้าก็ไปบ่ได้
แต่ว่าสองต้นนี่บ่ได้
เออรถพยายามไปบ่ได้
สองต้นนี่บ่ได้นะครับเพิ่นอยู่ในห่ม
อืม ผมปลากล้วย
เออเพิ่นอยู่ในห่มปลากล้วย
ปลากล้วยมีหนึ่งสองสามสี่ห้ากอ
อืม
นะครับบังแสงซึ่งกันและกันแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
บางแสง
แย่งอาหารแย่งน้ำกันครับ
เออ แต่ว่าแรงมากนี่ ขุดมันออกนี่คือสิเรียบร้อยเนาะ
แม่น
ปลากล้วยปลานี่ <laughs> เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับพี่หน้าพอถึงพี่หน้าดอกเดี๋ยวผมจะมาดูดูอยู่เพราะว่าคุณนายเพิ่นคิดฮอดกันนะคุณนายว่าคุณนายเพิ่นแต่มันอยู่ใกล้ๆกันคือสิมาทุกเดือนแหละคือผมส่ง <laughs> ฝากไว้สักหนึ่งซะก่อนครับพี่น้องครับเออบ๊ายบาย